เกี่ยมมาย่ำเฮาเด้นี่แม่ยายพะนะ
แล้วตาย
ครับ
แล้ว
โอ้ยข่อยว่า
ฮะ
แล้วตายได้2 ปีแล้ว
ก็มาคัก
จ้า
เออแล้วมาบอกเลขหลาน
เออ
บอกผักอีตัวเดียวหอบ
เออ
เออ
บอกตัวเดียวเลยแม่
เป็นหยังคือบ่จักโทรเอิ้นไปแน่ตัวเดียวจังสิ
บอกแม่ยาย บอกแม่ยายซื้อเลขแน่เด้อว่าสั่น
ก็ตู้เจ้ามันมานี่ข่อยก็บ่ย่างมาข่อย
เอออัน
โอ้
ก็บอกแม่ยายเฒ่า
20ว่าสั่น
ปาด
เมื่อรุ่น
เดี๋ยวอย่าเฝ้าไป
มาฝันอีก
เฝ้ามานี่สักคนแป๊บเดียว
มาหาหลานอีก
เอาน้ำแข็งไป
เอาไปน้ำแข็งไปไว้เพิ่นว่าจะได้แม่
เราอันนั่น ไปเขาห้อมเฮา
โอ้ยเขาแม่เขา
อันเรา
ว่าจังได
ตายโหงเราตกน้ำตาย
บ่แจ้งมาทาง
ตายได้2
ฮะ
ปีแล้วเด้
เออมันจะได้บัดนี้
เรามาบอกนี่เราหวดที่สอง
มาบอกงวดที่สอง
เออวางเดือนมีนาเอาบุญเดือนปีนั่นเรามาบอก
งวดแรกเราบอกตัวใดแม่
63
งวดนั้น
เออ แม่ก็ถืออยู่20 บาทหวนนี่ว่าเด็กน้อยฝันแม่ได้บ่เสีย
ค่ะ
อีเฟสว่าสั่นกูได้เลขมาว่าสั่น
อืม
เลข20บอกแม่ยายมึงซื้อแน่เด้อว่าสั่น
จ้าแม่
บัดนี้นี่
อืม
ผู้เมียเพิ่นนั่นบ่มักเลขเพิ่นบ่ซื้อจักเทียดอก
ค่ะ เราบ่ซื้อเลข
เออ อัน เมื่อรุ่นมาอีก
<laughs> จ้า
มึงอย่าลืมเด้อว่าสั่น
เออ
มึงอย่าลืมบอกแม่ยายมึงเด้อเลข20นั่นว่าสั่น
บอกตัวเดียวนี่นะ
บอกตัวเดียวเลย
อืม
ไอ้เกียมมาบอก
เออ
น้าเกี้ยมนี่
ตาเกี้ยมตาเกี้ยมแล้วตกน้ำตายแล้วตายได้2
ความฝันหลาน
ปีและละ
ฮอด2 ปีแล้วบ่แม่
เออเฮียนติดกันละก็เฮียนไม่ใหญ่เน่าน่ะ
ครับ
เออได้หูจักอยู่ในเกี่ยมไปดำหน้าซอยแล้ว
อืม เออแล้วไปทำน้ำกันอยู่
ครับ ครับ
เอาอัน
<laughs> ไปเด่นน้ำหวยน้ำกันอยู่
เราฮอด2 ปีแล้วบ่ฮะคือไวแท้
นี่ละขวบ
มันก็ได้ปีกว่าแน่นี่
ปีกว่า
อืม
ปีกว่าสิเขา
เออเฮาเดินหกวันเขาฮอดขวบพอดี
ค่ะ
ครับ
บ่
ห้วยเออขวบขวบฮอดขวบนี่ล่ะ
อ๋อ
ปีหยังอยู่
วันนี้วันที่3ครับ
ค่ะ
ผีตายโหงนี่มันสอบคิวเด้
มันเป็นจั่งใดแม่ว่า
แม่นอยู่ครับแม่นเพิ่นบอกครับ
อืม
ถ้าแม่นว่าเพิ่นมาบอกนี่คิดว่ามันแม่นเลยเนาะ
บอกตรงๆแล้วหวดก้อนน่ะก็ซื้อเอาในเด้อ 63นี่หวดที่สองมาบอกหลาน
อืม อืม
ครับ
ไอ้ ขึ้นวันที่อัน
หลานนั่นผู้ใด
หลานเพิ่นน่ะนะอี
หลานชื่อว่าจั่งใด
ซื้อน้องเฟส
น้องเฟซผู้น้อยๆน่ะบ่
ผู้น้อยๆขาวๆนั่น
นั่นแหล้วผู้หญิงนั่นน่ะ
จ้า
โอ
นั่นละหลานเพิ่นเพิ่นแพงแพง
้ กินข้าวเช้าก็อิ่มวั่งหันแม่ตอนนี้เอาลงบ่ไหวจ้ะ
โอ้กินของมันแล้วเจ้า
อิ่มวั่งหันละ
มันสิมาบอกง่ายว่าละบัดที่นี่
ครับ
หืม
เพิ่นบ่ไปไสหรอกครับเพิ่นนอนอยู่เปลอยู่
โดนโดนโดนเด้จังมาเทียหนึ่ง
<laughs>
แต่ว่าคันมาเทื่อใดนี่ได้ซุเทื่อบ่
ตรงเป๊ะนั่นแหละหวดก้อนก็ 63หวดนี้ก็
อืม จ้ะ
เพิ่นฮู้ว่าเมียเพิ่นบ่มักเลขมึงอย่าลืมเด้อมึงอย่าลืมมาย้ำอีกมื้อรุ่นก็มาย้ำอีก
เพิ่นไปเข้าฝันหลานสาว
เมื่อวัน ที่13
ครับให้หลานสาวไปบอกยายซื้อ
ค่ะ
แม่น
ยายบ่ซื้อซ้ำ
แล้วบ่มักเลข
ครับ
เราบ่ซื้อจักเที่ย
คือบ่มาบอกยายเน่าพุ่น
คันผู้จังนึงเขาได้เป็นแสน
โอ้ยต้องข่อยได้มากข่อยยังบ่ซื้อได้ฮอดสามตัวคันออก
หมวดยายลั่นนี่บ่
620
เจ้าได้เป็นแสน
บ่ ยินบ่ข่อยสิเช่าไปตลาดเด้อ ข่อยบ่ซื้อสองตัวเด้ข่อย
<laughs> ครับ
ยายเน่าก็ถูกได้อพี่น้องคนเลขแล้วถูกแล้วศูนย์อยู่เดี๋ยวนี้
ข่อยเฮ็ด
ยายเน่าเราเฮ็ดอยู่
เราบ่ตัดสองตัว
06 มันออก09บัตร09ก็มาเฮ็ดได้ 19
อ่ะ
เออ
9 11ข่อยกลับบ่ซื้อๆดอก
ไอ้เกี่ยมจะไปใส่เด้อนอนอยู่เปถาเด้องวนนามาบอกอีกเด้อ
02
เดี๋ยวนี้พากันอกหัก
วางสิล่ะ
อกหักเพราะว่าได้เลขมาแต่บ่มีคนถูก
แล้วว่าจังซี่บัดแล้วสิหนีนั่น
ครับ
ว่าจะได
แล้วว่าอั่น คันแม่ยายมึงบ่ซื้อ
อืม
กูสิไปบอกบักแว่ว่าซั่น
ผู้ใดแว่ล่ะแม่
ผู้ใดแบบ
บักแว่อันเฮียนติดกันกับข่อยผัวข่อยก็ตายแล้วเมียมันก็ตายคือกัน
อ
อ๋อครับจะไปบอกหมู่เพิ่น
ืม
เออ
เป็นหมู่กันบ่ครับ
เพิ่ นมัก
บ่อันเมียมันตายมันเป็นลูกเป็นหลานเมียมันตายแล้วมาจ้างตะเกียมไปนอนเฝ้านอนเป็นหมู่
ครับ
อืมค่ะ
กินเหล้าคักๆแล้วก็ไปนอนเลี้ยงยุงซื่อๆ
อ๋อ
ผู้นั้นย้านผีหลอกเว้าซะง่ายๆอันผู้นี้ขี้เมาบ่รู้แล้วผีหลอกบ่ผีหลอกเราบ่เคยย้าน
<laughs>
ครับ
ค่ะแม่ โอ
ป๋าเพิ่นมาบอกสอง้เทื่อแล้ว
ศูนย์ยังเด้
ต้องเที่ยหวดนั่น
ตรงๆเลยบ่
เพราะว่าศูนย์ถ่ายยังเด้
หวดเดือนมีนานั่น
ครับ
ศูนย์ต้องยังจักสิ
63นั่น
ครับ
ศูนย์หยังเพราะว่ายัง
จ้ะ
นี่เราตั้งแต่มาบอกอีกนี่ หลาน
อืม
บัดนี้นี่น่ะแปลงนั่นบอกหลานบันปวง
ครับ
จักกูว่ายินเขาบอกกันนะบอกก็ถือเลขกูก็สิซื้ออยู่กูซื้อแต่สาม
อีนั่นมักเลข เขาก็ได้ 100 อยู่
อันหน้าแปลงนี่เล่ากับผู้ไปบอกผู้ใดบ่เลขได้มา
อืม
บอกแต่ว่าอันป้านี่
บอกไผแน่ค่ะ
ป้าบ่เสียเด็กน้อยว่าเด็กน้อยฝัน
<laughs> ครับ
คือน้องอายุเท่าใดค่ะ
ไม่มันอยู่ป.4
ป .4 7
ไงเติบไว้ได้หลานสาวผู้ครับ
มันใหญ่เป็นสาวน้อยได้เด้
8 9 10 11ประมาณ11ปี11ปีป.4
ครับ
ก็เลยบ่เสียมัน
เพิ่นว่าจั่งใดก่อหลานน่ะเพิ่นว่าจั่งใด
มันว่าอีแม่ยายตะเกียมมาบอกเลขล่ะ
ค่ะ
อันแล้วมาบอกเลขล่ะ
อืม
ครับ
20ให้ล่ะบอกแม่ยายซื้อ
แปลงบ่ว่าฟังว่ากูซื้อมันเขาเลขกูเนาะ
อืม
โอ้ยก็นั่งอยู่หันล่ะพี่
มานั่งยังบ่ได้ว่าข่อยฟังเนาะข่อยก็บ่ได้อยู่นำหมู่เจ้าข่อยบ่ค่อยไปหาหมู่เจ้าเนาะ
ไม่เน่ากับศูนย์เพราะไม่เน่า
ข่อยบ่ได้ไปหาหมู่เจ้า
<laughs> อยากได้สาม
เลข
ข่อยก็
ตัว
อันบัดที่นี่มันเว้าเลี้ยงตะเกียมแล้วมันก็ได้
620
เว้าหยังข่อยบ่ได้ยินเนาะ
ไลน์ไปหาอันบักน้อยๆอยู่ TikTok โอ้ยเว้ากับโคตรแม่นได้ดอกมันตัวกูสามหวดล่ะ
ข่อยบ่ได้จักนำเขาเจ้าเนาะข่อยบ่ได้เป็นนำหมู่เจ้านี่เลขข่อยยังเขียนไว้คักเกินข่อยยัง
เออ เออ
บ่ข่อยบ่เสียหลานข่อยก็ได้ยินอยู่ยายสมได้ว่าเออข่อยสิลองไว้อยู่ดอกจัก20 บาท
ครับ
นี่
คือแต่ว่าเพิ่นมาบอกจำอยู่สองเทื่อบอก
ยายสม
คือว่าได้เทื่อหนึ่งแล้วเทื่อสองยังบ่เชื่ออีกบ่แม่
คืนที่หนึ่งเรามาบอกแม่นบ่ว่า
อืม
อันอีเฟซ บอกแม่ยายมึงซื้อเลข20แน่เด้อ
อันนี้คืนแรก
คืนแรก
บัดนี้คืนที่สอง
คืนที่สองมาบอกอีกว่า มึงอย่าล้อมบอกแม่ยายมึงเด้อเลข 20นั่นคันสูบ่ซื้อกูสิไปบอกบักแว่ว่าอย่างนี้
เออ
ครับ
อันนี้คืนที่สอง
คืนที่สองเนี่ยนี่
เอาบัดนี้คืนที่สามเด้แม่เพิ่นว่าจั่งใด
บ่คืนที่สามก็ขึ้นเลขออก
อ๋อ
ครับ
ข่อยยังได้แค่ก็หันออก620โอ้ยข่อย
ข่อยบ่เสีย
เพิ่นบ่บอก
ข่อยบ่เสียหลาน
สรุปแล้วมีคนถืกนำจักคน
ครับ
ก็มีแต่ยายนั่นแหละเราก็บ่ได้เว้าซื้อไว้บ้างเว้าแต่อันยายโสมนั่นเมียพญาเดียน
ครับ
จ้ะ
กับข่อยนั่น5
จ้ะ
โมงแล้วนั่งอยู่แต่แค่นั่นเล่นคุยกัน
กับพี่น้องไทบ้านปงเชือกบ่ครับคนหนึ่ง
กับแค่นี้
เออ
ปงเชือกก็ถูกอยู่เนาะ
เออบ้านปวงเสียกนั่นมาหาตลาดมาหาหลาน
มันโตเดียวนึง มันโตเดียวนึงเนาะแม่เน่าเนาะ
ครับ
ยายแปลงได้ว่านจุ่มว่าซั่น
ครับ
แต่เกี้ยมมาบอกเลขอีเฟสเห็นบ่
เขาเต็นก็บ่ดำได้ได้ดักเขาทื่นเอาทื่นเอาเลขเขาอีแต่เขาเจ็บ
เนาะ
ซื้อลองเบิ่งแน่เด้อเลข20
เงิน
จ้ะ
ข่อยนี่บ่มักข่อยก็ได้บ่ซื้อเลข20 บ่ซื้อดอก
เขาซื้อ 200 คูณ
ปกติเจ้าเป็นคนซื้อบ่
ว้ายงวดละ 300-400แข่งกันเดี๋ยวก็ไม่ใช่เน่า
ปกติซื้อเลขบ่ โอ
โอ้ย้รุ่นเจ้าอย่ามาว่ามึงข่อยบ่ซื้อข่อยดอก
แต่ว่าบ่ทันไม่ใช่เน่าดอก
แม่เน่าเราเบิดเป็นพันพู้นเด้
ข่อยบ่ซื้อหน่อยพร้อมข่อยบ่ซื้อหน่อยคือเจ้าคันข่อยซื้อข่อยซื้อ
<laughs> นักกีฬาเลขก็ได้นี่
ข่อยสามงวดข่อยบ่ถือข่อยก็ได้พัก
ข่อย
ครับ
จ้ะ
ก็บ่เว้าโฆษณาคันอยากซื้อข่อยทื่นเอาโลดข่อยบ่เว้าใส่
ใจ ข่อยบ่ไปนำเลข
อีกอย่าง
อยากซื้อ
อัน
บ่เชื่อหลาน
ซื้อโลด
ฮะ
ว่าเด็กน้อยอยู่หลานก็เลยบ่เชื่อเด็กน้อย
อ้อ
เออเด็กน้อยโคตรแม่นสิจักฝันข่อยวาง
<laughs>
เอาบัดนี้งวดนี้เดี๋ยวอย่าลืมเด้อ อันถ้าหลานฝันน่ะสิมาถามเด้
เบิ่งก่อนแล้วสิมาบ่แล้วว่าคันบ่ซื้อกูสิไปบอกบักแว่แล้วว่าจังซี่
เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะสิได้บาดนี้
เอาว่า อันฝันคือข่อยมันจังได๋เงินแท้เลขสอก109แล้วก็กี่ทื่นน่ะบ่09นะ
เนาะ
ครับ
ข่อยยังนางก้อนคือกันละ
โอ้แต่เสียดายเนาะแม่เนาะ
อีคำหอมเลขสอก05ก็กระทื่นดอกข่อย
บ่คัน
เดี๋ยวสิอันถ้าเกิดว่าจั่งใดสิมา
แม่นเราบ่มักเลข
ครับ
ถาม
เราบ่
แม่นอยู่
สิมาถามใหม่
ซื้อเลข
เนาะบ่แน่เด้เธอเพิ่นฝันอีก
เออ
หลานน้อยนั่น
เราบ่ค่อยเห็นมาหาเมียเราเด้มาหาแต่หลาน
โอ
ครับเพิ่นแพงห้ลานเพิ่นเพิ่นเลี้ยงหลานเพิ่นดี
เออ
จ้ะ
ดี
เอาพี่น้องจั่งใดก็ พิมพ์รอซะก่อนเนาะเทื่อใดเนาะถ้าบ่ได้ก็เอาเลข
เพื่อเพิ่นมาบอก
มันพลาดไปแล้วงวดนี้มันพลาดไปแล้ว
อีแม่ เออแต่ว่าจักสิได้บ่ได้เด้งวดนี้
จักศูนย์ให้ถ้ามันแท้เจ้าของเรื่องเองได้จ้ะเลขออกแล้วเขามาเว้าสู่ฟังศูนย์ให้เขา
เออ
ศูนย์แล้วบ่บอกกูบ่บอกยังไงนั่งอยู่แต่แค่น้ำกัน
อ่ะสรุปงวดนี้
โอ้ยตั้งแต่แท้ก็บ่ค่อยไปหาหมู่เจ้าฮอดก็พาหลานข่อยก็บ่ได้ไป
แต่ว่าครบรอบ
วันที่ 14
ที่ฉันก็สร้างผมบ่ไปหาหมู่เจ้าฮอด
อันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ได้ถืกดอกแต่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังเพราะว่าน้าเกี้ยมนี่
ข่อยบ่ได้ค่อยได้ไป
เพิ่นก็เคยไป
ข่อยก็ไปหาแต่เก็บ
แล้วตาย
ดำนาซอยอยู่
เห็ดเนาะข่อยสิไปหาหมู่
เออแล้ว
แล้วบัดนี้ก็
เจ้าหยัง
ตายโหง
รู้จักเพิ่นเพิ่นก็
ข่อยไปเก็บเห็ดซุมื้อซุมื้อหมู่เจ้า
ตายโหง
แล้ว
โสกัน
เนาะแม่เนาะ
ตายโหงแล้วตกน้ำตายแล้วคิวเด้แล้วคิวมาสองหวดแล้ว
เพิ่นตกน้ำตายเนาะ
ครับ
แต่ว่าห่างๆแล้วจังมาหยอดดอก
ข่อยไปเก็บแต่เห็ดเนาะข่อยบ่ได้ไปหาหมู่เด้
แต่ว่างวดนี้ก็ท่าเบิ่งจักเพิ่นสิมาบ่บ่แม่นผู้นั้นบ่นั่นน่ะ
เออนั่นล่ะข่อยบ่เสียมัน้
โอ
หลานวางเด้ นั่นล่ะอันบักน้องมันเด้
ค่ะ
นั่นล่ะยายแดงบ่เสียหลาย
ค่ะ
ยายแดงได้บ่ได้เงิน
โอ
เพิ่นให้ยายเลยบ่ครับ
้
เออน้องมันนั่นมันเว้าเป็นคือ
หลาน อืม
อะ
ยังอีหยังนี่
ครับ
พิมพ์รอเด้อพี่น้องพิมพ์รอเธอได้นะคะแต่ว่าก็บ่รู้ว่าน้องจะฝันหรือ
โอ้ยยังว่าข่อย
ไอ้เกี่ยมเพิ่นบ่ไปไสดอกเพิ่นนอนอยู่
บ่ฝัน ให้
บ่
เป
FC
เราแพง
นี่ล่ะ
พิมพ์รอ
เราแพงหลานเรา
พิมพ์รอเนาะแม่เนาะ
รอข่อยบ่ออกนะ
จ้าจ้า
โอเคสวัสดีค่ะ
คันมันบอก 02 0มันสิออก00เพราะว่านี่ก็เฮ็ด
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ